ค่ายสัมผัสพระเจ้า ค่ายที่ทำให้คุณได้สัมผัสถึงการประทับของพระเยซูคริสต์แบบใกล้ชิด นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและพลิกฟื้นชีวิตอย่างอัศจรรย์ เข้าใจลึกซึ้งถึงความรักของพระเจ้า สัมผัสฤทธิเดชแห่งไม้กางเขน รับการเยียวยาจิตใจและปลดปล่อยจากสิ่งที่ผูกมัดในอดีต รับนิมิตและเติมเต็มด้วยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
แต่ก่อนก็ใช้ชีวิตเกเรบ้างไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดนจับแล้วก็ทำให้ครอบครัวมีน้ำตา
ปิดกั้นตัวเองอยู่กับตัวเองมากๆคือไม่ค่อยชอบสังคมชอบต่อว่าตัวเอง
เราก็เป็นหนึ่งในลูกแกะที่หลงหาย มีปัญหาชีวิตหลายอย่างครับ ทั้งในเรื่องงานเรื่องเงินนะครับ แล้วก็เรื่องชีวิตส่วนตัวครับ
คือหนูก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวมาก่อนนะคะ ก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบแก้จากตรงไหนบ้าง เพราะว่าบางครั้งมันอยู่ในส่วนลึกในจิตใจเรา เราไม่รู้ว่าเราจะออกมายังไง
มันจะมีเรื่องบางเรื่องที่เราค่อนข้างที่จะสงสัยคำว่าความรักไร้เงื่อนไขค่ะ
พึ่งเองอะล้มเหลวในชีวิตค่ะ เกี่ยวกับทางด้านธุรกิจบวกกับในช่วงที่คุณแม่เสียชีวิตพอดีด้วยนะคะ แล้วก็บวกกับที่เรามีลากข่มขืนกับพ่อเลี้ยงอะค่ะ
เข้ามาในค่ายก็ได้หลายอย่าง เราได้รู้จักความสุขที่แท้จริง ได้พบกับความรักความห่วงใยที่แท้จริงนะครับ
มองทุกสิ่งทุกอย่างแบบปลอดโปร่งขึ้นไม่อยู่ในจุดที่แบบว่าต่อว่าตัวเองอภัยให้ตัวเองได้อภัยให้กับคนอื่นได้ได้รู้สึกถึงความรักที่พระเจ้าได้มีต่อเราอย่างท่วมท้นจากพี่เลี้ยงทำให้ใจเรารู้สึกมีพลัง
เรียนรู้ถึงสิ่งที่พระเยซูได้ทรงเสียสละให้กับเรานะครับ แล้วก็ได้รู้ซึ้งถึงคำว่าพระคุณความรักการเสียสละของพระเยซูที่ทรงสละให้กับพวกเรา
ได้รู้ว่าไม่ว่าเราจะทุกข์ขนาดไหนพระเจ้าอยู่ข้างเราเสมอทำให้รู้ว่าความรักมันมีหลายรูปแบบ แต่ความรักที่บริสุทธิ์จริงๆ ก็คือความรักของพระเจ้าค่ะ
ได้เข้าใจความรักไม่มีเงื่อนไขไปแตะใจในเรื่องของครอบครัวค่ะทำไมเขาไม่รักเราเหมือนที่เรารักเขาได้รับรู้ว่าการที่เราได้รักคนแบบไม่มีเงื่อนไขมันคือการให้เขาโดยที่เราไม่ได้ไปคาดหวังว่าเขาจะให้เรากลับมาในรูปแบบไหนไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันเลยทำให้หนูรักครอบครัวหนูเพิ่มมากขึ้นและหนูก็อยากจะให้ความรักเขาเหมือนที่พระองค์ทรงให้หนู
ชอบ section ไม้กางเขนครับเหมือนพระเจ้ามาเคาะประตูบ้านครับบอกว่าเราอยู่กับเจ้าเสมอครับรู้สึกเติมเต็มครับ
ได้รับการปลดปล่อยการที่เราอภัยให้กับพ่อเลี้ยงของเราแล้วอะค่ะทำให้พระบิดาของเราพระเจ้าของเราอะค่ะที่จะอวยพระพรให้กับเราได้อย่างเต็มที่มากขึ้นค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความผิดพลาดในอดีตความไม่น่ารักของเราในอดีตความขมขื่นใจอะไรต่างๆพระบิดาทรงให้นุชเปิดโอกาสสำหรับค่ายนี้ที่นี่ได้เคลียร์หัวใจออกไปให้หมดสารภาพไปให้หมดแล้วสัมผัสได้ถึงความรักและการทรงสถิตของพระบิดาคือองค์พระเยซูคริสต์ที่นี่
การที่ได้รู้ว่าพระองค์พระเยซูอะค่ะที่ทรงไถ่บาปให้เราบนไม้กางเขนรู้ว่าพระองค์ทรงรักเรามากแค่ไหนเมตตากับเรามากแค่ไหนพระเจ้าก็เปลี่ยนเราให้เราเป็นคนที่ใจเย็นขึ้นมองโลกกว้างขึ้นแล้วก็ เอ่อรู้สึกอยากจะทำสิ่งดีๆกับผู้อื่นมากขึ้นค่ะ
อยากจะเชิญนะครับทุกๆท่านเมื่อก่อนเคยเข้าค่ายแล้วคอร์สอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ว่าครั้งนี้ไม่เหมือนกันแน่นอนครับอยากให้ได้เข้ามาได้รับพระพรแล้วก็ได้สัมผัสกับพระองค์อย่างแท้จริงครับ
นุชขอหนุนใจค่ะ อันนี้คือของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุด ล้ำค่าที่สุดในโลกแล้ว ถ้าคุณได้รับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาและได้มีโอกาสมาสัมผัสเข้าค่ายนี้ คุณจะได้รับการเติมเต็มที่มาจากพระเจ้า ในแบบที่โลกนี้ไม่ได้มีความรักและสันติสุขแท้ให้
อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็ลูกแกะที่หลงหายเหมือนกับผมนะครับอย่าลืมว่าพระเจ้าอยู่กับคุณตลอดเวลาอธิษฐานแล้วก็กลับสู่พระนิเวศของพระเจ้าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์นะครับและพระองค์จะประทานสิ่งทุกอย่างให้
ค่ายสัมผัสพระเจ้า ถ้าคุณเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยน